นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา ติดตั้ง Git for Windows กันนะครับ โอเค ไปที่ Google ค้นหา Git for Windows ครับ แล้วก็จะเจอตัวนี้นะครับ Official ของเขาเป็น git scm dot com นะครับ ทีนี้เราเลือก Windows ของเราเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ Standalone Installer ตัวนี้ครับ โอเค Select สักครู่โอเค ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน สองจุดสี่หนึ่งจุดศูนย์จุดสาม หก สิบสี่ บิต โอเค ดับเบิลคลิก install เลยครับ อันนี้เป็นเป็น license โอเค ไม่เปลี่ยนผ่านแล้วตามนี้ตามนี้นะครับ โอเค option นี้นะครับนะครับ ขอดูก่อน Git bash here Git G U I here อ๋อ Windows Terminal โอเค Git Bash ไปใส่ใน Windows Terminal ได้ โอเค เช็คดีที่อัปเดต โอเค อ่ะผมชอบ เช็คดีที่อัปเดตไปด้วยแต่จริงๆไม่ต้อง choice นี้ไม่ต้องเช็คได้ถ้าไม่ชอบอัปเดตนะครับ ช้อย นี่ ตาม default ไปก่อน อันนี้ก็ให้ Git ตัดสินใจเอง Uh, default repository โอเค one trans โอเค อันนี้คือ adjust name of initial branch repository โอเค อ่าเดี๋ยวผมเอาให้ repo ให้มันเป็น main เสมอนะครับ default repo ถ้า create ใหม่ โอเค อันนี้เขา แนะนำให้เป็นอันนี้ เอาไป เหมือนเดิม Open S S H กรณีนี้ก็คือว่า S S H executable เอาเป็นอันไหน โอเค มีอยู่สองอันก็คือว่า S S H ที่มันมากับ Git กับตัวหนึ่งคือ external Open S S H เนี่ย external S S H it will not install its own Open S S H อ่ะโอเค เอาที่มากับมันก่อนนะโอเค Check out Windows Style menu เอาแบบ default ตามนี้ก่อน Fast forward almost โอเค ผมเลือกตัวนี้เป็น rebase นะครับ โอเค โอเค It is the name of Git flow fast forward the current branch to the โอเค เอา default ไปก่อนนะครับ Git Credential Manager Editor Procedure Console โอเค โอเค ลอง run มาดูสิเนี่ย Git บ้างโอเค Git จุดขีด version โอเค ขีดเยอะไป สองจุดหนึ่งจุดศูนย์ โอเค อันนี้ก็เห็นว่ามี Git ใช้งานแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะครับ การติดตั้ง Git for Windows นะครับ